สวัสดีค่ะคุณยายไล่ค่
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับคุณ
ะ
จ้าจ้าจ้าสวัสดี
ยายไรครับสวัสดีครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับคุณยายไล่ค่ะ
จ้า
ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ค่ะ
ครับ
ต่อวิกต่องวดค่ะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาเลขของคุณยายเข่าค่ะ คลิปเดียวเนาะคุณยายมาตามคุณยายเนาะค่ะ
โอ้ เขาที่เรียกแม่เขาที่
คลิปเดียวกับเข่าของคุณยายค่ะ เป็นความฝันที่เห็นหมาขอดลูกอยู่บ้านเนาะค่ะ
เออ
เข้าบ้านเลขที่เพิ่นค่ะบ้านเลขที่เพิ่นให้มาหนึ่งสองสี่เนาะค่ะผู้ใดตัดเลนคือได้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ คุณแม่ถือถือโซนหนึ่งสองสี่นะครับเป็น
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งสองสี่นะจ้า
ความฝัน ความความฝันที่สองครับ
บ้านเลขที่สัน
ค่ะ
ความฝันที่สองฝันว่าหมากอดลูก
หมาขอดลูกอยู่บ้านเนาะค่ะ
เออคุณแม่เนาะ หนึ่งสองสี่หนึ่งสองสี่ครับ
ค่ะ คุณยายเพิ่นฝันค่ะ
ครับงวดวันที่ สิบหกนะครับเนาะหนึ่งสองสี่หนึ่งสองสี่อ่ะคุณแม่งวดนี้เป็นยังไงคุณแม่
ค่ะ
มันฝันมันขึ้นกับฝันมันทั้งขับไปในนอก
ครับ
มันมันมันง่วงเรื่องซื้อเลขมันผิดถือบัตรสามหนึ่งหนึ่งสามเอาได้บาทนี่
อืม
ไปขวบยังไงบาทสองศูนย์เอาได้
ค่ะ
เออเอาบาทนี่สองหนึ่งบ่เอาอู้สิได้บัตรเป็นมาแม่มาฝันเมื่อคืนเพิ่นว่าอุ้ยคุณยายเพิ่นว่าให้เลขกระเป๋าเนาะว่าว่า
อืม
อืม
เพิ่นบอกได้นี่ให้เลขกระเป๋าโอ้ยแม่ก็พุกนานี่แหละมันหลายโตหลาย
อืม
เฮาแล้ววะ
ค่ะ
มันหลายโตหลายแม่แล้วเอาบ่ได้เลยอุ้ยคุณยายก็โชคปานไหนล่ะเพิ่นว่ามาเอาลูกเพิ่นยายเพิ่นว่า
อืม
คนคนหาคนเนี่ยน่ะหาคนไหนมามามาว่าแม่ใหญ่ว่าให้เลขกระเป๋าเนาะเพิ่นว่า
โอ
เมื่อ้คืนนี่แหละ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
มาหาคน
มาหามาหาคน
ค่ะ
อู้แม่ก็พุกนาแล้วว่าจักจะเอาตัวใดเนี่ยมันหลายเฟสหลายไหลแม่เพิ่นว่าจังซี่นะ
ค่ะ
บอกกับเขานั่น
ค่ะ
เออบ่เป็นหยังดอกคุณแม่เพิ่นว่าเพิ่นพูดไทยได้บ่เป็นหยังดอกคุณแม่สุดนามีมีโอกาสแม่สิได้อีกเพิ่นว่า
โอ้
เพิ่นว่าสินะหาคนยืนนำกันใส่หลายแล้วหาคนมีแต่ผู้หญิงสิตีจังไดล่ะแม่ก็บ่ฮู้เลขเด้อบาดนี้
เพิ่นว่า โอ้ สี่ห้าผู้หญิงน้ำสี่
ฮะ สี่หาเออคือคือ
เพราะว่ามาหาคน
หาคนยืนปานเพิ่นสิเข้าแถวเพิ่นว่าแม่นี่โง่เอาเอาหยังมาให้แม่บ่เอาอุ้ยแม่ก็งงยิ่งล่ะมันหลายเฟสหลายแม่ก็ว่าสิตามความคิดแม่ว่าเด้ตัวว่ามันงงเนาะจักเอาตัวใดแท้คือเมื่อวานงงเลยเมื่อวานเห็นบ่
อืม อืม
เพิ่นมาหาอยู่ไสล่ะคุณแม่
อันเด้มันยืนอยู่หั่นน่ะ
โอ้ยืนอยู่
หน้าบ้านนี่เลย
ยืนอยู่สามแยกเนาะค่ะ
สามแยกนั่นนั่นกกอันนั้นหัวทุดนั่น
อืม
โอ
ครับ
แบบบัก้ ลูกก็แม่นั่น
อืม
อืม
บักนี่น้อยกับยานั่น
มา
ยืนอยู่หนทางสามแยกพอดีค่ะ
เออ
หาคน
สามแยกหาคน
ผู้หญิงเบิด
มีแต่ผู้หญิง
เฒ่าบ่
เฒ่าปานไหนคุณแม่
บอบอคนประมาณสามสิบสี่สิบนี่
แสดงว่าบ่เฒ่า
อืม
บ่ท่านเฒ่าบ่มี
เป็นผู้หญิงเนาะ
บ่เฒ่านี่น้ำ
คนเฒ่า
ผู้
สี่
บ่มีเก้าหรอก
หญิงนำสี่
ค่ะ สี่ห้าแล้ว
สี่หาเนาะเพิ่นมาบอกจังไดอยู่คุณแม่
เพิ่นว่าอันเอาโชคมาให้ก็บ่เอาแม่เพิ่นว่า
อืม
โชคมาแล้วเอาจังไดมันงงว่ะมันหลายตัวหลายแม่ก็ว่าจังซี่ตามความพันแม่คือคิดในเราเมื่อวานนี่
ครับ
อืมว้าจะเอาตัวใดบ่ผิดได้ผิดได้ตัวใดก็มักเบิดว่าซั่น
ค่ะ
ก็ตีหมาหมาอยู่ตีหมาอยู่ตีบ้านที่เจ้าของอยู่ บ้านนี้ไปใส่สองศูนย์ที่ละศูนย์สองเนาะ
ครับ
สองหนึ่งเมาที่บ้านสัตว์ไปเอาสิบสามสามสิบเอ็ดที่ละ
อืม อืม
โอ้ยว่านี่ละความพันมามือมือที่เลขออกพันมาสิบ่ได้เงินแม่นี่พันนี่พันมาหลานเอาลูกเอาเอาลูกมาให้มันขี่ใส่ตับแม่นี่ขี่ใส่นี่ว่าสิลูกมันขี่ไปล่างแม่เรียกนี่ล่ะออกไปออกไปเอาถอยออกไปเนี่ยมันสิขี่ใส่หมอนเอาว่าสินี่โอ้บ่ได้เงินดอกว่าซั่นเนาะถืออยู่เลขเข้าแม่นบ่
อืม ค่ะ
มันพันยังขี่บ่ได้เงินไม่ใหญ่นี่คันพันเล็กหน่อยมือมือตัวมาสัมผัสลูกเขาผาขึ้นมาให้ได้
อ๋อ
อืมแต่ฟันเที่ยงหน่อยนี่ได้เงิน
อืม
โอ้ยแน่นอนเลย
โลด
โอ้
แน่เลย
แต่ถ้าฝันเห็นขี้นี่บ่ได้เงินเลย
บ่ได้บ่ได้เสียเงินมาให้หมดมันก็ได้จับอยู่ลูกแม่นบ่เอาส่งเขาคืนมันถ่ายสิขาเฮานี่
อืม โอ
แม่เปล่นี่ผู้มันไปทำงานนี่
้ ค่ะ
เอาไปไปสิว่ะ
อืม อันนี้คุณคุณยายนี่ฝันโค้งสุดท้ายเลยเนาะตัวนี้แต่ว่าแอดบ่ได้มาตาม
เออโค้งสุดท้ายแล้วมันบ่ได้มาตามคือบ้านอ่ะอีบนก็มาท้องเธอตอนนั้นได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็ได้อยู่บ้านเลขที่แม่มันก็เขียนไปอยู่
อืม
มาเอาหูแม่ก็แก่ฟังอยู่
ค่ะ
แต่โค้งว่าน่ะคันมามันก็สิบ่นี่ดอกคันนี้ผู้เฒ่าเฒ่าเฒ่าคือเก่าพ่อบุญ
ครับ
อืม
แล้วว่าอุ้มมาถือตัวเรื่องน่ะพระเราเราเขาเขาเผาศพเราพ่อใหญ่นี่นะ
ค่ะ
พ่อใหญ่นี่เผาศพศพนี้บัดเศร้าห้าเฮาเย็นจ่อยจ่อยห้อง
อืม
ห้องมาแล้วเปิดเปิดจนหูมาแป๊ะแต่พ่อมานอนพี่เขาย่านนะ
ค่ะ
ความพันโอ้กูพันตัวนี้ว่ะคงสุดท้ายบ่ถือกูนั่ง
อืม ค่ะ
แต่ว่ารอบนี้ตอนนี้ตรงอ่ะฝันเห็นผู้หญิง
ต่อหัวเลยหาคน
ผู้หญิงห้าคน
มายืน มายืนเรียงหัวกัน
มายืนมังเกานี่นี่ก๊อกนี่นี่
อื
ก๊อกกันวันโอ้ยยังน่ะนี่ก๊อกกันคู่นี่
ม
ครับ
อืม
หาคนมาใหญ่เอาถูกมาให้บ่ได้เนาะเพิ่นว่าอุ้ยเลยงงว่ะจักเท่าไดเท่าไดว่ะ
ผู้หญิงห้า
ตั้งหาคน
ผู้หญิงหาคน
คนยืนเรียงแถวเลย
เลี้ยนแถวยืนเว้าไม่ใหญ่เอาโศกมาให้แล้วคือบ่เอาเพิ่นว่า
โอ้
โอ้ยเอาจังไดแล้วมันหลายเทื่อหลายที่หลายก็แม่ก็ว่าสิ
แล้วคิดว่าเป็นผีหรือเป็นคน
ก็คนแน่ผีแน่ล่ะ
คุณจักเพิ่นอยู่คุณแม่คุณจักอยู่บ่
คิดว่า รู้จักบ่
ฮะ
คุณจักเพิ่นอยู่บ่
จักคือจักอันผู้หนึงสีคือคืออยู่เลยพูดหนาอยู่เลย
แต่ว่าจำบ่ได้
บ่ได้เพิ่นเพิ่นสิพาหมู่มาอยู่เลย
อืม
ผู้หนึงแปลกๆหนากันอยู่เนาะแต่ม่วนน่ะม่วนม่วนสี่คนน่ะมันมันแปลกหนาที่มันบ่ได้เลย
อื ม โอ
บ่ได้เล้ย
เออ
จำบ่ได้เลย
จำบ่ได้แต่ผู้หนึงนั่นอาจเป็นไงพาหลานมานี่แม่สิจำได้คือจังซั่นล่ะ
อ๋อ
ครับครับครับ
อ๋อคล้ายๆว่า แต่ว่าบ่รู้จักว่าเป็นไผแต่ว่าหั้นเคยฝันเกี่ยวแล้ว
พันเกี่ยวมากับหลานดิสองคนลูกน้อยก็มาดิมันเขา
อืม อ๋อ ก็คือว่าต่อวิกต่องวดมาหาอีก
เพิ่นมาหาอีกกับแม่อธิษฐานอยู่อ่าเบิ้งต่ออีกเบิ้งคันที่ให้อีกว่านี่มันผ่านเนี่ยไม่ใหญ่ปึ๊กไม่ใหญ่น้ำแม่ก็บอกไปตามภาษาแม่ใหญ่ว่า
อืม โอ้
หาคนเนาะ
แล้วก็ฝันอีก
ก็ฟันมันขึ้นนี่ละฟันมันขึ้นนี่ละ
โอ
เมื่อว่าเด็กออกแม่นบอก
้ ค่ะ
นี่เพิ่งให้ต่ออีกจะได้เนี่ยหาหกคนมาน่ะมีผู้หญิง
อืม จะจะคนกันแน่คุณแม่
หา
ห้าคน
ผู้หญิงหา
ผู้หญิงหาคน
ผู้หญิงห้าคน
โอ้ยตียังได้เลยเลย
สี่ห้าค่ะ
เออแม่
ต้องมีศูนย์พร้อมคุณแม่
ศูนย์ก็เอาศูนย์ใส่ เอาศูนย์ใส่
ศูนย์ห้าห้าสี่บ่
ครับถ้าเป็นเลขสามตัวก็มักตัวไหนคุณแม่
โอ้ยมันบ่ตายเด้
สี่ห้าศูนย์หรือศูนย์ห้าสี่ถ้าให้เอาเลขศูนย์ใส่ คุณแม่มักตัวใด
คุณแม่ว่ามันบ่ตาย
โอ้บ่ตายคนบ่ตายบ่
บ่ตายดิ บ่ตาย
แต่ว่ารู้จักอยู่ในความฝันรู้จักเพิ่นอยู่บ่
ก็หูอยู่ผู้นึงสี่คนบ่หูนี่
อืม
มันแปลกันอยู่นี่
ถ้าน้ำของผีก็ต้องเป็นศูนย์เนาะน้ำของผี
แม่นๆเพราะว่าในความฝันถ้าบ่รู้จักกันบ่รู้จักเป็น
จักผู้เดียวยังสองคนสี่คนบ่หูยังวะ
อืม
ผู้หนึ่งนี่รู้จักชื่อเพิ่นอยู่คุณแม่
บ่บ่หูซื่อแต่ว่าคุณ
แต่แต่ว่าเคยฝันเห็น
คุณนาคุณนา
อืม
อีนายแล้วพาหลานเรามาเนี่ยแม่ว่าสิไหน
อืมในความฝันครั้งก่อน
เออ
คุณหน้าคุณหน้าเนาะ
คุณยายว่าคุณนาคนเก่าที่เคยมา
อืม
แ
เออเพิ่น
ครับ
ต่ว่า
พามาแบบว่า
ในความเป็นจริงแล้วบ่รู้จักว่าเป็นไผ
แม่น
บ่ฮู้
ค่ะก็เอาศูนย์ใส่นำเนาะเอาจักห้าสี่ศูนย์มักอยู่บ่
เอา เอาเอาศูนย์ ห้าสี่ศูนย์เนาะกับศูนย์สี่หาเอากลับหน้ากลับหลัง
ค่ะห้าสี่ศูนย์ศูนย์สี่ห้าเนาะให้เพิ่นไปตัดเลนเอาเนาะ
เออตัวนี้ล่ะ ตัดเองตัวลูก
ค่ะ
แม่ก็บ่ฮู้กันเนาะต่ออีกเนาะ
ถ้าสองตัวก็สี่ห้าเนาะ
ก็สี่หาเลยเนาะ
ค่ะ
คนสี่หาคนเนาะมันซ้ำมันบอกตัวล่ะสี่หาคนแม่นบอกที่จะออกสี่นะสี่หาก่อนแน่นี่
ค่ะ อืม คนหาคนแต่ว่าหันเป็นน้ำของผู้หญิงผู้หญิงนี่น้ำสี่
บ่ น้ำผู้หญิงน้ำสี่เนาะ
ค่ะ
ผู้หญิงน้ำสี่
ค่ะ คนก็หาคนค่ะ คุณยาย
สี่หาตัวเว้ย
ค่ะ เป็นแนวทางในงวดนี้เนาะค่ะงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณยายไร่อีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณยายมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีหยังหรอกลูกเท่านี้ล่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณยายค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของยายไล่ครับยายไล่ครับท่านผู้ชมเนาะเลขสามตัวครับห้าสี่ศูนย์ ห้าสี่ศูนย์ครับหรือว่าศูนย์สี่ห้า ศูนย์สี่ห้ากลับกันนำจักหน่อยเนาะครับ เอฟ ซี เนาะกระตัดเลนครับอยู่ในชุดนี่แหละครับผมสี่ห้าห้าสี่ครับท่านผู้ชมสี่ศูนย์ศูนย์สี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้มีโชคใหญ่ครับคุณยายไล่ของเฮาครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าเพิ่งไปใส่ เอฟ ซี บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ